ครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาหกเจ็ดนะช่วงเช้า วันนี้เราก็ เตรียมภารกิจการออกติดตาม นะ ช่วงแรกเราก็จะแวะไปที่หลุมศพของแม่สร้อยนะครับเพื่อไป ขอขมา ต่อดวงวิญญาณของแม่สร้อยในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ในขณะที่เราติดตามที่จะช่วยทำการรักษาเขาอาจจะไปทำให้เขาลำบาก นะในการที่เราติดตาม นะเขาต้องหลบต้องหนีต้องซ่อนนะมันก็อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมแก่กันเราก็จะไปขอขมาดวงวิญญาณของเขา ก่อนที่จะเดินทาง เข้าไปยังน้ำตกโป่งกระดังงาเพื่อติดตามหาเจ้าป่องน้อย ต่อไปนะ สำหรับวิธีการติดตามของเราก็ใช้วิธีการเดินเท้า นะครับเดินเท้าแกะรอย
แกะรอยช้าง
อันดับแรกทำไมเราถึงใช้วิธีการวัดรอยเท้าอันนี้เป็นรูปแบบของการ
ขึ้นมาเมื่อคืนตอน ตีสาม
ทำอัตลักษณ์ช้างป่า
ได้ ยี่สิบสาม
คือช้างป่าทองภูมิเนี่ยเกือบทุกตัวเราจะทำ
เฮ้ยช้างรอยนี้กับรอยนี้คนละรอยนะเนี่ย
อัตลักษณ์ไว้ บันทึกลงในแฟ้มประวัติของช้างแต่ละตัว
เนี่ย รอยนี้กับรอยนี้คนละรอย
โดยการแนะนำของท่านหัวหน้าพิทักษ์ยิ่งยงนะคือท่านส่งแบบฟอร์มมาเราก็จะกรอก ว่าช้างตัวที่เราพบเนี่ย
นี่นี่เป็นช้างที่เพิ่งขึ้นมาเมื่อ
มันเป็นเพศผู้เพศเมีย
กรีดยาง
นะมีตำหนิตรงไหนบ้างในร่างกายที่เราเห็นแล้วเราจะ จำได้ชัดเจนนะ เริ่มตั้งแต่งวง ลักษณะของงวงลักษณะของทรงหลังหลังตรงหลังโค้งหลังงอลักษณะของหางหางสั้นหางยาวขนหางเป็นอย่างไรหางด้วนไหม การพับของใบหูนะการพับด้านบน การตกย้อยของใบหูพับไปข้างหน้าพับไปข้างหลังที่สำคัญที่สุดก็คือรอยเท้านะเราจะใช้รอยเท้าหน้าเป็นเกณฑ์นะครับรอยเท้าหน้าเพราะว่าเท้าหน้าของช้างเนี่ยมันจะกลม เท้าหลังก็จะเป็นวงรีนะเท้ารอยรอยนี้คือรอยของเจ้าป่องนะ
สองโลร้อย
จากนั้นเราก็จะทำการบันทึกนะบันทึกว่าเราพบเจอเขาเมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วก็อัตลักษณ์เขาเป็นยังไงบ้างเราก็จะบันทึกลงในแฟ้มประวัติ ดังนั้นไอการแกะรอยช้างป่าในทองภูมิเนี่ยเพียงแค่เราเห็นรอยเราก็จะบอกตัวตนได้ว่าช้างตัวนี้คือตัวไหน อันนี้คือที่มาของการแกะรอยนะบางคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแกะรอยแล้วจะไปรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะเราแทบจะบอกได้เลยเมื่อเจอรอยนะครับว่า รอยนี้เป็นของใคร <laughs> นะมันเหมือนกับการดูลายนิ้วมือ จากนั้นเราก็เดินทาง ต่อไปเรื่อยๆโดยชุดหนึ่งก็จะเดินนำหน้า ไม่ต้องขึ้นรถนะครับเพราะว่าเดินเพื่อที่จะดูรอยที่เขาเดินขึ้นมาเพราะว่าครั้งสุดท้าย มีชาวบ้านที่เขาลงไปหาปลาที่แม่น้ำน้อยเขาพบตัวนะพบตัว แต่เขาไม่ได้ถ่ายรูปไว้เขาก็ขึ้นมาแจ้ง ว่าพบลูกช้างตัวเดียวยืนอยู่ริมแม่น้ำนะ พอเขาบอกเราก็พอจะเดาได้เพราะว่าช้างโขลงทองผาภูมิเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ตัวเดียวดังนั้นพอบอกว่าเจอตัวเดียวก็เราสันนิษฐานว่าจะเป็นเจ้าป่อง
และอันนี้รอยรอยเจ้าป่องขึ้นมา
จากนั้นพอเช้าเราออกมาติดตามเนี่ยในขณะที่เราวัดรอยเท้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราเจอชาวบ้านเราก็จะสอบถามเผอิญว่ามีชาวบ้านออกมากรีดยางเมื่อตอนตีสามของเมื่อคืน
เนี่ยรอยเจ้าป่อง เนี่ย
นะเขาก็แจ้งว่าพบ ช้างใหญ่ตัวหนึ่งกับลูกช้างอีกตัวหนึ่งเดินมาด้วยกัน
ตอนขึ้นมาจากแม่น้ำ
ตอนตีสามพอเขาเจอเขาก็หลบนะปล่อยให้เขาเดินจากนั้นชาวบ้านก็พามาชี้รอยจุดที่เขาเดิน
ช้างช้าง
นะมันก็ทำให้เราค่อนข้างจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ช้างขึ้นมาได้เรา จะขึ้นมาได้หรือเปล่า
หลังจากนั้นเราก็ เดินทางต่อ
เฮ้ย
ตลอดเส้นทางโดยการแกะรอยว่าเขาเดินมาจากทางไหนเราก็ย้อนลงไปยังจุดเริ่มต้นที่เขาขึ้นมานะ หลังคือเราตกลงกันแล้วว่าเราจะไปยังจุดเริ่มต้นที่พบเห็นเป็นครั้งแรกของชาวบ้านจากนั้นเราก็จะ ไปดูเก็บ อัตลักษณ์ของเขาเก็บอัตลักษณ์ของรอยเท้าแล้วก็ถึงจะย้อนกลับมาดูยังจุดสุดท้ายที่เขาหายไป นะอันนี้ก็คือเส้นทางที่เราไปนะลำบากนะครับ นี่ รถของผมเนี่ยยางสามสิบห้าถือว่าเป็นยางใหญ่มาก ยางขนาดนี้ห้ามเข้าทุ่งใหญ่นเรศวรนะเพราะว่าเขตนั้นเขาให้ยางไม่เกินสามสิบสอง ถ้าเกินสามสิบสองห้ามเข้าดังนั้นรถผมเนี่ยยางสามสิบห้าเข้าไม่ได้ ยังติดนะครับ <laughs> เข้ามาตรงนี้ยังติดอ่าเนี่ย เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อยังเอาตัวไม่รอดต้องใช้วินนะครับคือเราไม่ดิ้นถ้าดิ้นมากๆเนี่ยมันจะทำให้เครื่องพังได้ดังนั้นเราก็ เซฟเพราะว่าเรามีวินทั้งหน้าทั้งหลัง มันก็ช่วยได้เยอะนะในการที่จะเดินทาง ทำให้เครื่องไม่บอบช้ำไปถึงไหนก็ไปได้นะ พาทีมงานไปได้ตลอดรอดฝั่ง อันนี้ก็คือทีมงานของเราวันนี้ก็มากัน หกคนนะคือทีมงานที่มาประจำ เพราะว่าท่านหัวหน้าจ้อนนี่ท่านได้รับมอบหมายภารกิจให้เป็นหัวหน้าชุดในการ <laughs> ติดตามเจ้าป่อง ก็คงอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานคงจะ มีข่าวดีมาแจ้งกับ เอฟ ซี ของแม่สร้อยทองนะครับ เพราะว่าเราติดตามทุกวันเนี่ย มันไม่พ้นสายตาเราไปได้นะเพราะว่าเราเราพอจะรู้ว่าเขาไปตรงไหนมาตรงไหนเพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงยังไม่มีภาพถ่ายมาให้พวกเราได้เห็นกับตานะแต่ก็ รับประกันได้ว่าสิ่งที่ข้อมูลที่เราให้เนี่ยมันเป็นจริง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะข้อมูลของเราที่ทำการบันทึกไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่มีผิดพลาดนะ เพราะว่าวันที่เขายืนนิ่งวันที่ยิงยาสลบก็มีการเก็บ ดี เอ็น เอ ไปไว้แล้วนะเจาะเลือดเก็บ ดี เอ็น เอ แล้วก็อัตลักษณ์ลักษณะรูปพรรณต่างๆเนี่ยเราเราบันทึกไว้หมดนะครับ ดังนั้นช้างทุกตัวในทองผาภูมิเนี่ย เพียงแค่เจอรอยเท้าเราก็จะรู้แล้วครับว่า ตัวเนี้ยเป็นรอยของตัวไหนนะลักษณะของเล็บบางตัวมีสี่เล็บบางตัวมีห้าเล็บอันนี้ก็แตกต่างกันออกไป ยิ่งถ้าเห็นตัวเนี่ยชัดเจนเลย บอกได้ทันทีเลยว่านี่คือตัวนั้นตัวนี้มีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร เพราะว่าช้างทุกตัวก็เหมือนคนนี่แหละครับคนเราก็ลักษณะนิสัยไม่เหมือนกัน นะ ก็ หลังจากที่เราตามลงไปนะแล้วก็ไปแวะกินข้าวกันที่น้ำตกโป่งกระดังงา จากนั้นก็หาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะจน ได้ความมั่นใจแล้วก็สรุป พอสรุปเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคนะเข้าไปที่ เขาลวกนะ เพื่อไปดูว่าจะมีช้างตัวอื่นเข้ามาปะปนหรือไม่ หรืออาจจะมีช้างจากกลุ่มนี้แยกเดินออกไปทาง เขาลวกแม่น้ำน้อยเขาลวกหรือไม่นะเราก็เข้าไปดู ก็ไปถึงโป่ง
แทงลิ้น
แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็ปรากฏว่าไม่มี
สายอ่ะสายอ่ะ
ช้าง ตัวอื่นที่เดินลงมาปะปนรวมทั้งช้างฝั่งนี้ก็ยังไม่เดินขึ้นไปฝั่งนู้นนะดังนั้นเราก็จำกัดวงนะตีวงแคบขึ้น ทำให้ง่ายต่อการติดตามขึ้นนะถึงแม้ว่าผืนป่าของเราเนี่ยมันจะมีพื้นที่เป็นแสนไร่ ยากแต่แก่การติดตามแต่เราก็ไม่ย่อท้อ นะทีมงานก็ไม่ได้ย่อท้อนะเส้นทางก็แสนสุดโหด <laughs> เนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับเส้นทางเนี่ยอันตรายมาก ถ้าใจร้อนเนี่ยเรียบร้อยเลยนะต้องค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะ ก็จะมีรอยเท้าช้างตามกลางทางเนี่ยให้เราเห็นอยู่เป็นระยะระยะนะบางครั้งก็หายไปบางครั้งก็ปรากฏรอยเด่นชัดขึ้นมานะแล้วก็ วิธีการดูว่าช้างเดินไปทางไหนเนี่ยเขาให้ดูจากเล็บนะนะไม่ใช่ดูแค่วงกลมแล้วก็บอกว่าช้างแต่ว่าถามไปทางไหนไม่รู้นี่ไม่ใช่นะครับ เราดูจากเล็บว่าเล็บเขาไปทางไหนรอย จิกของเล็บรอยไถลของดินอะไรพวกนี้มันจะบ่งบอกถึงทิศทางการเดินทางของช้างได้นะครับ ก็มันมีช้าง ใหญ่ๆอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับตรงจุดแรกที่เราจอดรถตรงบ่อช้างเนี่ย พอจอดรถลงไปวัดรอยเท้าช้างเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงเป่างวงของช้างอยู่ด้านขวา ของสระน้ำแล้วก็เสียงหักไม้ อยู่ใกล้ๆกันอีกจุดหนึ่งแสดงว่าตรงนั้นมีช้างใหญ่อีกสองตัวแต่เราเราไม่ตามเข้าไปนะครับเพราะว่ากลัวว่าตามเข้าไปแล้วจะไปเจอกับเจ้าด่างเข้านะหรือเจอกับเจ้าหูลูเข้ามันจะ งานมันจะผิดพลาดนะเพราะว่าเจอสองตัวเนี่ยมันจะทำให้งานเราเสียเลยนะที่เสียเพราะว่ามันเป็นช้างดุแล้วก็มันก็ไล่ชอบไล่ ดังนั้นเราเมื่อรอยเท้าช้างมันไม่ได้ไปในทิศทางที่เราได้ยินเสียงเป่างวงเราก็ไม่ไม่เข้าไปยุ่งกับเขาแล้วก็หลบเข้าไป หลีกเลี่ยงเขาไว้ก่อนแล้วเป็นดีเพราะขืนเราเดินดุ่มๆเข้าไปเนี่ยเวลาเขากวดออกมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะวิ่งมาถึงรถได้ทันนะมันมันยาก นะดังนั้นเราก็ต้องเซฟนะครับการเดินทางโดยเฉพาะ การเดินทางของเช้าวันที่สามสิบเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าเดินไปไกลมากนะครับ แต่ก็ มีข่าวดีมาบอกนะครับเดี๋ยวเราจะอัพ อัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะ ว่าข่าวดีนั้นคืออะไรเดี๋ยวรอให้เจ้าที่ลงมากินข้าวกินปลากันให้เรียบร้อยแล้วก็สรุป เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นะ ก็สำหรับแอดมินเองก็คงจะตามได้แค่วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยลูกสาวลูกชายก็เป็นครูทั้งคู่นะเขาก็ต้องไปทำงานแอดมินก็มีหน้าที่เลี้ยงหลาน นะก็ก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานไป นะพอเย็นมาห้าโมง ถ้าช้างอยู่ใกล้ๆก็จะออกได้ทุกวันหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้ว นะจนถึงทุ่มหนึ่งก็กลับมาบ้าน นะแต่ถ้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าไปไกลอย่างนี้ก็ เนี่ยอย่างอย่างวันนี้ก็หมด หมดค่าใช้จ่ายสูงนะครับโดยเฉพาะ ค่าน้ำมันอะไรต่างๆอันนี้ก็คือเราย้อนกลับมา จุดสุดท้าย ที่พบเห็นรอยอันนี้คือหน้าหน่วยอุทยานแม่ยักษ์นะครับอันนี้คือจุดสุดท้ายที่เราจะปล่อยให้เขานอนตรงนี้แล้ว คืนนี้จะออกมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ยังไงเราก็จะติดตามอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับความคืบหน้านะครับสวัสดีครับ